โอเคครับ สวัสดีครับ แล้วก็ด้านหลังของเรานะครับ อันนี้ก็คือโรงงานของ nohon นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับ ไปเยี่ยมชมโรงงานนะครับ กระบวนการการผลิตนะครับ ความมาตรฐานและความเป็นพรีเมียมของแบรนด์นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อม ๆ กันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดินเข้ามาจากตรงนี้นะครับ ก็คือในส่วนของตัว โรงงานนะครับ ตึกที่คุณเห็นนี้นะครับ ทั้งสองตึกไม่ว่าจะเป็นด้านนี้กับด้านนู้นนะครับ ก็ เป็นในส่วนของโรงงานของ nohon ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูรายการผลิตด้านในกันนะครับ โอเคครับ อันนี้คือห้องปฏิบัติการใช่ไหม
ห้องทดสอบห้องทดสอบ
test ทดสอบนะครับ คือ
容量
testing room นั่นแหละนะครับ ที่ว่าไว้สำหรับทดสอบ นะครับที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็คือเป็นแบตเตอรี่ที่ทดสอบอยู่นะครับอันนี้คือบรรจุนะครับ ก็คือในส่วนของตัวกำลังประจุกระแสเข้าที่ตัวแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้อยู่นะครับ ห้องปฏิบัติการนะครับ testing ไว้
เขาจะบันทึกใน
ครับ ก็คือ
คอมพิวเตอร์
ในคอมพิวเตอร์ตัวนี้
หมดเลย
มันจะเก็บ Data Log นะครับ ก็คือข้อมูลที่ทดสอบเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่เราเห็นที่ก่อนหน้าคลิปเนี่ยไปดูเนี่ยเขาก็จะเก็บ report ตัวนี้ไว้นะครับ report ตัวนี้เก็บไว้เพื่อเทียบเคียงนะครับ หรือดูประสิทธิภาพนะครับ ว่ามันตรงตามที่เขาต้องการหรือเปล่า ก็คือในส่วนของหลังจากที่แบตเตอรี่เนี่ยผลิตมาแล้วนะครับเขาก็จะมานะครับทำการใช้เครื่องทดสอบเนี่ยมาดูอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยที่เขายกตัวอย่างก็คือ ไอตัว material เนี่ยมันเขาเอาแอลกอฮอล์เนี่ยไปดูว่ามันมีการเช็ดดูเนี่ยมันหลุดลอกไหมนะครับ ก็คือเป็นการทดสอบชิ้นงานนะครับอีกประเภทหนึ่งหลังจากที่ผลิตออกมาแล้วนะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นการทดสอบอุณหภูมินะแบตเตอรี่เนี่ยอุณหภูมิสูงสุดเนี่ยจะทำงานได้ดีไหมนะครับ แล้วก็อุณหภูมิที่ต่ำสุดเนี่ยสำคัญตรงนี้นะครับ เพราะว่าเรื่องอุณหภูมิเนี่ยการใช้งานจริงเนี่ยมันก็ส่งผลกับการทำงานของแบตเตอรี่เหมือนกันนะครับเขาก็เลยทดสอบว่าอุณหภูมิที่สูงเนี่ยแบตเตอรี่ยังสามารถทำงานได้ปกติไหมแล้วก็อุณหภูมิที่ต่ำเนี่ยแบตเตอรี่ยังสามารถทำงานได้ปกติไหมคือเป็นห้องที่ตรวจสอบประสิทธิภาพอีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัวการจ่ายไฟของตัวแบตเตอรี่นะครับเสถียรภาพนะครับ การปล่อยกระแสของตัวแบตเตอรี่เนี่ยเป็นยังไง อันนี้ก็คือในส่วนห้องทดสอบนะครับ เขากำลังทดสอบในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับ การจ่ายไฟเพื่อประจุเข้าตัวแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวปล่อยกระแสของตัวแบตเตอรี่เนี่ยมีเสถียรภาพนะครับมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็จะอยู่ขั้นตอนตัวนี้อันนี้ในส่วนของ temp นะครับ ก็คืออุณหภูมิระหว่างที่มันทำงานเนี่ยอุณหภูมิที่มันกำลังชาร์จอยู่เนี่ยมีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ว่าตรงจุดนี้เราจะเห็นได้ว่าการชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยถ้ามีอุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยหรือว่าชาร์จแล้วร้อนเนี่ยครับก็ส่งผลนะครับกับการใช้งานของตัวเครื่องเหมือนกันนะครับ อันนี้เขาก็ตรวจสอบอุณหภูมิตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือ ช่วงเวลานะครับก็คือ timing chart นั่นเองนะครับ0ถึง 100%เนี่ยใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับเขาก็จะทดสอบโดยการชาร์จจริงนะครับแล้วก็เอากล้องบันทึกไว้นะครับว่าจาก0นะครับจนถึง 50 ใช้เวลาเท่าไหร่0จนถึง 100เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็คือในส่วนของระยะเวลาการชาร์จนะครับตรงนี้จะเกี่ยวเนื่องกับตัว fast charging นะครับเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าโอเคอุปกรณ์นะครับถ้ามันชาร์จช้านะมันก็ไม่เหมาะกับสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับเพราะว่าระบบ fast charge เนี่ยหรือ fast charging เนี่ยส่งผลกับอุปกรณ์ตัวแบตเตอรี่แน่นอนนะครับฉะนั้น power bank นะครับของ nohon เนี่ยรองรับระบบ fast charge นะ PD charge ในส่วนของ QC 3.0 แล้วก็ PD 3.0 นะครับก็คือขั้นตอนการทดสอบเห็นไหมครับว่าเขากำลังจะบันทึกวิดีโอไว้ ตรงนี้นะครับ ให้เห็นเลยนะครับนะเราก็ได้ดูในกล้องตัวนี้เขาก็จะบันทึกไว้นะครับ ตรงนี้อาจจะจับเวลาไว้นะแต่ว่าหน้าจอมันอาจจะมืดไปโอเคครับก็มากันต่ออีกห้องนึงเราผ่านหลายห้องที่ตรวจสอบนะครับประสิทธิภาพมาก่อนหน้านี้แล้วเดี๋ยวมาดูห้องอันนี้กันอันนี้คืออะไร นะครับ เราจะเห็นได้เลยว่า Product ต่างๆนะครับ Product ต่างๆ แบตเตอรี่แต่ละรุ่นเนี่ย เขามีการทดสอบการใช้งานจริงๆ Standby Time จริงนะครับเราจะตรวจสอบกันอยู่ตรงนี้นะครับว่าเครื่องเนี่ยสามารถที่จะเปิดรอรับสายหรือเราเรียกกันว่า Standby Time เนี่ยได้มากน้อยเท่าไหร่นะครับแล้วก็แบตเตอรี่แต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมี โมเดลของยี่ห้อเนี่ยต่างๆกันไปนะครับเพื่อทำการทดสอบนะครับก็จะเห็นว่าตรงนี้คือหลากหลายยี่ห้อหลากหลายโมเดลนะครับเขาก็ทำการทดสอบแล้วก็ที่เราเห็นด้านหลังนี่ก็คือในส่วนของตัว ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กนะครับหรือว่าตัว MacBook หรือ Power Bank เองเนี่ยต่างๆเนี่ยจะมีการนะครับ ตรวจสอบแล้วก็ตรวจเช็คทุกขั้นตอนนะครับอย่างที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่นี้อันนี้คือ ใช้โหลดจริงๆนะครับก็คือเอามาทดสอบจริงๆในการเปิด standby ตัวเครื่องก็ดีนะครับแล้วก็มีการ run การทำงานจริงๆนะครับมีการเปิดแอปพลิเคชันจริงๆนะครับแล้วก็ทำการทดสอบด้วยการเสียบชาร์จเข้าไปด้วยนะครับโอเคตัวนี้เขาใช้ตัว power box นะครับหรือ power bank เนี่ยขนาดพกพาเนี่ยจ่ายไฟเข้ามาที่ในส่วนของตัวแล็ปท็อปนะครับมากันต่อเสียงดังสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับห้องนี้ นะครับ
อันนี้คือทดสอบความปลอดภัยของแบตเตอรี่
เราจะเห็นได้เลยนะครับว่ามีเศษซากของการระเบิดอยู่นะครับเขาจะทดสอบในส่วนเรื่องความปลอดภัยนะครับ ใช่ไหมอันนี้คือห้องที่ตรวจสอบ
ห้องทดสอบความปลอดภัยของแบตเตอรี่ว่าแบตเตอรี่จะ
คือตู้นี้ ไว้สำหรับตรวจสอบความปลอดภัยนะครับของตัวแบตเตอรี่นั่นเองจริงๆแล้วเนี่ยกว่าจะผ่านมาตรฐานหลายๆมาตรฐานเนี่ยเขาต้องเอาแบตเตอรี่เนี่ยมาลองช็อตดูก่อนว่าหลังจากที่ช็อตขั้วไปแล้วเนี่ยเอาบวกลบมาชนกันเนี่ย แบตเตอรี่มันระเบิดไหมนะตรงนี้ก็คือเป็นเครื่องที่ทดสอบคุณภาพตัวนี้นั่นเอง ก็เป็นเรื่องสำคัญนะก็คือระเบิดหรือไม่ระเบิดเนี่ยก็อยู่ในเครื่องทดสอบตัวนี้นั่นเองนะครับโอเค เมื่อกี้เราไปทดสอบความทนทานของตัวแบตเตอรี่แล้วนะครับไปทดสอบดูว่าหลังจากที่ช็อตแล้วมันระเบิดหรือไม่ระเบิด รออีกห้องหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะว่ามาตรฐานโรงงานการผลิตของ nohon เนี่ยผ่านหลายๆขบวนการกว่าจะเป็นแบตเตอรี่ส่งไปถึงมือคุณเนี่ยผ่านมาตรฐานหลายๆขั้นตอนเลยนะครับตรงนี้โอเคผมสรุปอย่างนี้ตัวนี้ อย่างแบตเตอรี่เนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของเซลล์แบตเตอรี่นะครับก็เป็นการเอา น้ำยาทางเคมีเนี่ยมาทดสอบการกัดกร่อนนะครับของตัวแบตเตอรี่ดูว่ามันทนต่อการกัดกร่อนมากน้อยแค่ไหนนะครับก็เป็นเรื่องสำคัญ เห็นไหมครับว่ารายละเอียดตรงนี้บางท่านอาจจะยังไม่เคยรู้ว่ามันมีการทดสอบแบบนี้นะครับแต่วันนี้เรามาให้เห็นว่าแม้กระทั่งนะครับน้ำยาทางเคมีเนี่ยเขาก็มาทดสอบเรื่องการกัดกร่อนนะครับในส่วนของตัวเซลล์แบตเตอรี่ก็ดีในส่วนตัว BMS ในส่วนตัวแบตเตอรี่ก็ดีนะครับตรงนี้อันนี้ละอีกด่านหนึ่งสำหรับการทดสอบของ nohon นะครับ อันนี้เขากำลัง ทำการ ประจุ แบตเตอรี่นะครับประจุกำลังไฟ เข้าไป นะครับ ที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือในส่วนของตัว power bank นะครับเขาทำการ test ด้วยการชาร์จไฟจริงๆเข้าไป นะครับ ก็จะมี port test เนี่ย นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ fast charge นะเป็น USB เป็น Qualcomm 3.0 นะครับแล้วก็เป็น Type A นะครับ ตัวนี้คือเราก็จะเห็นนะครับว่าเขาทำการ ทดสอบคุณภาพต่างๆนะครับ ตัวนี้นะครับ เข้ามาดูโรงงานตัวนี้ นะเขาก็จะมี tester นะครับที่ทำการประจุกระแส ไฟเข้าตัว power bank นะครับก็จะบอก เห็นไหมครับว่ามันกำลัง recharge อยู่ นะครับที่เราเห็นอยู่เนี่ย อันนี้คือเขาผลิต OEM นะครับให้กับแบรนด์อื่นๆด้วยนะครับที่จะจำหน่าย ก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าทาง nohon เนี่ยเรามีโรงงานที่ผลิตเป็นของเราเองนะครับทำ Product Package ทุกอย่าง Marketing ทุกอย่างทาง nohon เนี่ยจะเป็นคนทำทั้งหมดนะครับ ในเซลล์ตัวนี้ ในส่วนแผงวงจร ต่างๆ อันนี้ในส่วนของตัว แพ็กเกจ packing นะครับ เราดูจะ repack ตรงนั้นเข้าไป นะครับอันนี้คือเขาสกรีนเข้าไป เดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปนิดหนึ่ง เขาดูสกรีนนะครับ นะครับเขาก็จะมานะเอาตัว cover นะครับหรือว่าแพ็กเกจของตัว power bank เนี่ย นะเราไปสกรีนนะครับก่อนที่จะนำไปประกอบนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่สกรีนแล้วนะต้องใช้คำว่าเป็นเลเซอร์แล้วนะครับตัวนี้